ฝันว่าใส่ชุดสูท เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมดสี่ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่หนึ่งถึงเลขที่สี่นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่หนึ่งนะครับสำหรับท่านที่ได้ไพ่ใบนี้อันนี้เรื่องต่างๆอาจไม่เป็นไปตามที่ท่านคาดหวังเอาไว้นะครับ หรือว่าอาจจะเกิดความไม่แน่นอน เกิดความล่าช้าเกิดขึ้นนะครับ หากคาดหวังอะไรไว้นะครับ ก็อย่าเพิ่งทุ่มเทใจไปเต็มร้อยนะครับ ว่าจะได้แน่ๆนะครับ เพราะว่า ตัวนี้นะครับบ่งถึงว่าจะเกิดความไม่แน่นอนเกิดขึ้นนะครับ โดยที่ท่านไม่รู้ตัวมาก่อนนะครับ อย่างไรก็ตามก็อย่าไปยึดไปติด อย่าคาดหวังในสิ่งต่างๆ มากจนเกินไปนะครับ เพราะว่าหากผิดหวังท่านอาจจะรู้สึกย่ำแย่มากนะครับ ในระยะนี้นะครับควรระวังในเรื่องของการตัดสินใจของตนท่านเองให้มากเป็นพิเศษครับ เพราะว่ามีแนวโน้มว่าท่านจะตัดสินใจอะไรด้วยอารมณ์มากกว่าจะพิจารณาตามความเป็นจริงนะครับ หากรีบร้อนทำอะไรในช่วงนี้นะครับ อาจพบกับความผิดหวังได้ ใบที่สองนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่แบบนี้นะครับระยะนี้นะครับสิ่งต่างๆรอบตัวท่านก็จะขยับขยายไปอย่างช้าๆนะครับ โครงการหรืออะไรที่ท่านวางแผนเอาไว้นะครับ ก็มีความสำเร็จแต่ลักษณะจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับต้อง อาศัยความอดทนในการรอคอยในความสำเร็จที่จะมาถึงนะครับ เรื่องงานนะครับท่านอาจจะได้รับความช่วยเหลือหรือคำแนะนำที่เป็นประโยชน์จากผู้หญิงที่มีอายุมากกว่านะครับ หากมีเจ้านายเป็นผู้หญิงก็จะช่วย ใน ช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ในเรื่องการเงินนะครับ ก็จะมีค่าใช้จ่ายเข้ามานะครับ เป็นเรื่องของสิ่งต่างๆที่ฟุ่มเฟือยตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับ เพราะว่า ความรักสวยรักงามบางครั้งเนี่ยมันก็จะเกินขอบเขต เงินนะครับของเรามี เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับในค่าใช้จ่ายต่างๆให้ดี ใบที่สามนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในระยะนี้นะครับท่านอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายนะครับกับสิ่งที่เป็นอยู่นะครับ ท่านอาจจะมีความรู้สึกหงุดหงิดนะครับ หรือว่าใครทำอะไรนะครับ รู้สึกว่ามันขัดหูขัดตาไปเสียหมดเลยครับ มีแนวโน้มที่จะมีปัญหาในเรื่องการงานนะครับเกิดขึ้น หากท่านทำงานเกี่ยวกับด้านเอกสารนะครับ ก็ควรระวังข้อผิดพลาดนะครับ จนต้องกลับไปแก้ไขแก้แล้วแก้อีกนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ก็ถือว่าโอกาสในเรื่องงานก็ยังไม่ชัดเจนนักนะครับ ท่านอาจจะเบื่อหน่ายนะครับ ในบรรยากาศที่ท่านทำงานอยู่หรือหรือว่ามีแต่งานเดิมๆนะครับทำให้ ท่านนะครับรู้สึกหงุดหงิดนะครับ ในคนที่ทำงานที่ใช้ในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะอาจจะมีปัญหาติดๆขัดๆคิดงานไม่ออกนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ในช่วงนี้ขอให้ท่าน ใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดของงานให้มากนะครับ เพราะว่ามีแนวโน้มนะครับที่อาจจะถูกโดนตำหนิติเตียนจากผู้ใหญ่ได้นะครับ เพราะว่าท่านอาจจะช่วงนี้อาจจะ ต้องการงานสำเร็จมากเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นนะ ท่านอาจจะโดนตำหนิติติงในเรื่องของงานที่ไม่รอบคอบได้ ใบที่สี่นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับระยะนี้ท่านจะมีความสดสดชื่นสมหวังนะครับในชีวิตนะครับ รู้สึกว่าชีวิตนะครับมีความสุขนะครับ แล้วก็มีความราบรื่นนะครับ มีความคิดที่จะอยากจะทำธุรกิจส่วนตัวของท่านเองนะครับ ถ้าหากคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้ว ก็จะงานก็จะเข้าที่เข้าทางมีความมั่นคงมากขึ้น มีแนวโน้มเป็นไปด้วยดีนะครับ คนที่ทำงานประจำนะครับ ก็จะรู้สึกว่างานที่ทำอยู่มีความมั่นคงในระดับหนึ่งนะครับ มีความราบรื่นในการงานดี เรื่องความรักนะครับ ในคนโสดอาจจะมีการเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนนะครับ แต่หากคนที่มีคนรักอยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นเวลาที่หวานชื่นนะครับ แล้วก็ราบรื่นในความสัมพันธ์นะครับ ได้เจอเจอแล้วก็ใช้เวลาร่วมกันนะมีงานเลี้ยงมีการไปพบปะพูดคุยนะครับกับผู้คน หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่หมายเลขสิบแปดหมายเลขสามหมายเลขเก้าและหมายเลขสี่ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมายเลขสามหมายเลขสี่ หมายเลขเก้าและหมายเลขสิบแปด